ไปกันที่จันทบุรีมั้งครับเทศกาลสำคัญการนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงมีการประกอบพิธีปิดป่าเปิดเขาโดยให้ประชาชนสามารถขึ้นไปนมัสการได้ตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคมจนถึง ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ครับ ที่บริเวณสันเขื่อนพลวงอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์เป็นประธานนำข้าราชการพ่อค้าประชาชนพุทธศาสนิกชนนักแสวงบุญเข้าร่วมพิธีการบวงสรวงปิดป่าเปิดเขางานนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี โดยมีท่านพระครูประดิษฐ์ศาสนการหรือว่าท่านหลวงปู่นงเจ้าอาวาสวัดทุ่งตาเอ็นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีปิดป่าเปิดเขาเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เชื่อกันว่าเป็นการบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางและสรรพสัตว์ทั้งหลายตามความเชื่อเพื่อให้ประชาชนพุทธศาสนิกชนที่เดินทางขึ้นเขาคิชกูฏมีความปลอดภัย สำหรับงานเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงเขาคิชกูฏในปีนี้จะเปิดให้ประชาชนขึ้นไปนมัสการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมไปจนถึง ยี่สิบสอง มีนาคมตลอดทั้งสองเดือนเต็มซึ่งก็สามารถ walk in ไปได้เลยส่วนใครที่ประสงค์อยากจะจองคิวก็จองได้นะครับจะ walk in ก็ walk in ได้จะจองคิวอยากจะอุ่นใจไว้ก่อนมีคิวดีกว่าก็จองได้ปีนี้เขามีแอปพลิเคชันเป็นของตัวเองนะครับคุณผู้ชมครับ ชื่อแอปพลิเคชันว่า เค ซี เค คิว ผมสะกดนะครับ เค ซี เค คิว ยู อี แอปพลิเคชันนี้สำหรับที่งานนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงเขาคิชกูฏเท่านั้นเข้าไปเขาก็จะมีการให้เลือกนะครับว่าคุณจะไปจุดบริการรถรับส่งที่ไหนก็จะมีสองจุดเหมือนเดิมนะครับใครที่เคยมาก็จะมีที่คิวรถวัดพลวงแล้วก็ที่วัดกระทิงนะครับบางจุดด้านบนก็จะมีการขยายเพิ่มเพื่อรองรับกับประชาชนที่เดินทางมาด้วย ส่วนเรื่องของอาหารเครื่องดื่มก็นำไปรับประทานด้านบนได้เหมือนเดิมแต่ว่าขอการสักนิดหนึ่งเรื่องของการรักษาความสะอาดแบกขึ้นไปเท่าไหร่ก็อยากให้ขนกลับลงมาเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นการดูแลสถานที่ด้วย โดยนักแสวงบุญพุทธศาสนิกชนประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวขึ้นลงเขาจะบอกว่า วันทั้งวันตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคมจนถึง ยี่สิบสอง มีนาคมเนี่ยเปิดหลายรอบแต่โดยง่ายๆนี่คือเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นแหละคุณเดินทางไปถึงเมื่อไหร่คุณก็สามารถขึ้นไปในรอบนั้นนะครับ